หินปูนนะคะแคลเซียมคาร์บอเนตที่อุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียสในภาชนะปิด ที่ภายในเป็นสุญญากาศ พบว่าที่สมดุลภายในภาชนะมีปูนสุกก็คือแคลเซียมออกไซด์ กับหินปูนผสมอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วยนะคะ เป็นภาชนะปิดแต่ว่ามีแก๊สอยู่ด้วยนะคะคำถามคือข้อใดที่ไม่ถูกต้อง ตอนนี้มีอะไรเป็นปฏิกิริยา อยู่บ้างนะ ก็คือ หินปูนเนาะเอาไปเผานะคะ หน้าตาประมาณนี้ เขียนเพื่อให้เห็นภาพนะคะ มันได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น แคลเซียมออกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ทีนี้มันเป็นเรื่องสมดุลก็ลูกศรไปกลับสักนิดหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าที่สมดุลเนี่ยเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าและย้อนกลับ เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะในอัตราที่เท่ากัน ข้อที่1บอกว่าชั่งมวลทั้งภาชนะ ที่หินปูนที่บรรจุหินปูนก่อนและหลัง จากปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุลแล้วมวลทั้งสองจะเท่ากัน ตรงนี้พี่เห็นด้วยนะคะว่าคือก่อนและหลังนะคะมวลทั้งสองจะเท่ากันเพราะว่ามันเป็นระบบปิดมันก็จะเป็นไปตามกฎทรงมวล ตามกฎทรงมวลนะคะดังนั้นข้อ1ใช่ก็จะยังไม่ตอบเนาะ ข้อ2ถ้าเติมคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีคาร์บอน14เป็นองค์ประกอบเพิ่มเข้าไปในภาชนะหลังจากเข้าสู่สมดุลแล้วและปล่อยให้เข้าสู่สมดุลใหม่ จะสามารถตรวจพบ แคลเซียมคาร์บอเนตที่มีคาร์บอน14เป็นองค์ประกอบในภาชนะด้วยคือเขาน่าจะกำลังหมายถึงว่ามีการใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะที่อยู่ในรูปของ คาร์บอน14เนาะ ก็จะพบว่า เมื่อเติมตัวนี้เข้าไปใช่ไหมคะปฏิกิริยามันก็ต้องวิ่งย้อนกลับถูกไหมคะถ้ามันเพิ่มเราจะลดถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยใช่ถ้าข้อ2ใช่นะคะข้อ4ข้อ5นะคะข้อ5มันจะคล้ายกันมากเลยมีคนตอบ5มาเนาะหากเติมคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีออกซิเจน18เป็นองค์ประกอบ1อะตอมเพิ่มเข้าไปในภาชนะหลังจากเข้าสู่สมดุลแล้วและปล่อยให้เข้าสู่สมดุลใหม่จะสามารถตรวจพบแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีออกซิเจน18เป็นองค์ประกอบคือพี่คิดว่าข้อ2กับข้อ5เนี่ย มันก็คือ meaning มันเหมือนกันเลยอะ แค่ข้อ2เนี่ยเป็นการเติม คาร์บอนไดออกไซด์ที่มีคาร์บอน14แต่ว่าข้อ5เป็นการเติมคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีออกซิเจนนะคะซึ่งมัน meaning มันเหมือนกันคือปฏิกิริยามันก็จะย้อนกลับเกิดไปเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะพี่ก็เลยคิดว่าไม่น่านะคะไม่น่าจะตอบ ส่วนข้อ 3 การเพิ่มอุณหภูมิในการเผาเป็น 600 นะคะ และปล่อยให้ระบบเข้าสู่สมดุลใหม่ ร้อยละโดยมวลของแคลเซียมคาร์บอเนตต่อแคลเซียมออกไซด์จะเปลี่ยนแปลงไปจากสมดุลเดิม คือเดิมเนี่ยใช้อุณหภูมิ 500 นะคะ แล้วพี่ก็บอกเสมอว่าอุณหภูมิมีผลต่อค่า K นะคะ เพิ่มอุณหภูมิเป็น 600 เนี่ยแน่นอนว่าค่า K มันเปลี่ยน ถ้าค่า K เปลี่ยนนะคะ ร้อยละโดยมวลของแคลเซียมคาร์บอเนตต่อแคลเซียมออกไซด์มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะ ข้อ 3 จึงถูกนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 บอกว่าจากการทดลองที่สมดุลอัตราส่วนโดยมวลของแคลเซียมคาร์บอเนตต่อแคลเซียมออกไซด์จะมีค่าคงที่ คือพี่ไม่เห็นด้วยตรงนี้ เพราะว่าถ้าจะใช้คำว่าอัตราส่วนโดยมวลของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ มันก็ควรจะต้องเป็นของสารตั้งต้นนะ แคลเซียมคาร์บอเนตต่อสารผลิตภัณฑ์ทั้งหมดรวมกันนะคะ คือแคลเซียมออกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ตรงนี้เขียนผิดนะคะ CO2 นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์นะ เลยคิดว่าข้อ 4 เนี่ยเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ พี่ขอเลือกข้อ 4 ค่ะ มีใครรู้สึกฟังแล้วแบบไม่ได้คล้อยตาม รู้สึกแย้ง อยากแย้งนะคะ สามารถแจ้งได้เลย เพราะบางทีก็ในมุมมองของพี่มันอาจจะผิดก็ได้นะ ถ้าเรามีหลักฐานอะไรที่แบบมันชี้ชัดว่าควรจะเป็นข้ออื่นนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะ